สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการต่อปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟตัวนี้ก็จะเป็น แบบ1เต้ารับนะครับ3รูนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ไฟเปิดปิด1อันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับเราก็มาดูด้านหลังนะครับ ซึ่ง ทางปลั๊กไฟนะครับเราก็จะเอา ไฟเข้าทางปลั๊กไฟก่อนนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ นิวตันอยู่ข้างล่างนะครับ ลายอยู่ทางด้านบนนะครับ เราก็จะเอาสีน้ำตาลเป็นลายนะครับ เทเข้าไปแล้วนะครับ ก็ สีฟ้าเป็นนิวตันนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่ง ทางเดินไฟนะครับของลายก็จะไป ทางลายด้านนี้นะครับ แล้วก็มาหาสวิตช์ไฟนะครับ จากนั้นนะครับ ไฟ ตัวลายนะครับสีน้ำตาลนะครับ เราจะเดินมาหาปลั๊กไฟนะครับเราก็ต่อจากรูของปลั๊กสวิตช์ปลั๊กเต้ารับตัวนี้นะครับ ไปหาที่ รูของสวิตช์ไฟนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ลายก็จะเดินมาตัวนี้นะครับที่จะออกไป หา ปลั๊กไฟนะครับ ออกไปหาปลั๊กไฟเราก็จะเป็น ออกไปหาสายไปหาดวงไฟนะครับขอโทษทีครับ ออกไปหาตัวหลอดไฟนะครับ ก็จะเป็นลายอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของนิวตันนะครับ นิวตันเราก็จะ ต่อมาจากรูนี้ของ ฝั่ง เต้ารับนะครับ เป็นรูที่2นิวตันรูที่2ของ เต้ารับนะครับ ซึ่ง ลายของนิวตันก็จะมาเป็นลายนี้มานะครับ เราก็ใช้ลายนี้ต่อไปหาหลอดไฟนะครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เต้ารับแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเต้ารับที่เพิ่มรูเต้ารับเป็นกล่องแบบที่มีเต้ารับ2ตัวเพิ่มมานะครับ เราก็ จำลายตัวนี้ครับ ของเต้ารับเพิ่มอีกตัวหนึ่ง สมมุติถ้ามีเต้ารับมาเพิ่มนะครับ เราก็เหมือนจะต่อจากตรงนี้ไปหาเต้ารับอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อเข้าตัวสวิตช์ไฟแบบนี้นะครับ ตัวสวิตช์ไฟตัวที่3นะครับ ในกรณีที่เต้ารับเรามี2รูนะครับ เราก็พ่วงไฟตัวลายนี้ไปเรื่อยๆครับ ส่วนข้างล่างก็จะพ่วงไปเหมือนกันครับ ในกรณีที่เต้ารับมี2ตัวเราก็จะรูของเต้ารับตัวรูที่2ของเต้ารับของนิวตันนะครับ เราก็จะพ่วงไปหารูอีกรูหนึ่งรูแรกของรูเต้ารับตัวที่2นะครับ แล้วก็ไปหาแล้วก็มาเป็นเสียบรูนิวตันรูแรกของสวิตช์ไฟในกรณีที่มีเต้ารับ2รูนะครับ แล้วก็จะออกไปหาหลอดไฟแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายไฟเข้านะครับ เข้านิวตันแล้วก็เข้าลายของเต้ารับนะครับ แค่นี้ครับ ก็เรียบร้อยครับ